ครับก็สวัสดีนะครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับกับ เอ อาร์ Live นะครับทุกวันพุธนะครับ วันนี้เป็นวันที่สำคัญทีเดียวนะครับ คืนนี้มีเรื่องของเฟดด้วยนะครับ ที่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไม่ต้องเสียเวลากันครับมาคุยกับน้องแชมป์ก่อนเลยนะครับสำหรับประเด็นข่าวนะครับในค่ำคืนนี้ครับ
ก็สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ ราคาทองคำก็อย่างที่เราคุยกันในสัปดาห์ที่แล้วนะว่าทองคำน่าจะ sideway ซึ่งก็ side จริงๆนะอยู่ในกรอบประมาณสัก สามสิบ เหรียญที่ผ่านมา ซึ่งคืนนี้แหละจะเป็นตัวตัดสินแล้วนะ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ถ้าใครเปิดกราฟทองคำแบบที่ระดับน้อยกว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะเห็นว่าราคาแทบจะเป็นเส้นตรงเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะเขากำลังลุ้นคืนนี้ครับเวลาตีหนึ่งว่าทางเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเขาจะขึ้นดอกเท่าไหร่นะครับซึ่งตอนนี้เขาเก็งกันไว้ว่าจะขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็เท่ากับคราวก่อนหน้านี้ และสาเหตุที่เขาเก็งกันไว้ว่าจะขึ้นไม่เกินนี้เพราะอะไร เพราะ เอ่อ เดี๋ยวนะ ตัวเลขการว่างงานล่าสุดเมื่อเดือนก่อนอ่ะมันเริ่มขยับหัวขึ้นมาแล้วนะครับ มันก็แสดงให้เห็นว่าการจ้างงานเนี่ยเริ่มได้รับผลกระทบจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐแล้วนะครับ นักลงทุนเขาก็เลยเก็งกันไว้ว่าคงไม่เกิน ศูนย์จุดเจ็ดห้า แหละ และถ้ามันไปถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า จริงมันก็จะไปถึงเป้าที่เขาวางไว้นะว่าต้องไม่ต่ำกว่า สาม นะครับ ก็ตอนนี้มันอยู่ สองจุดห้า ถ้าขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้า มันก็จะเป็น สามจุดสองห้า ถูกไหมอ่า ก็เอ่อหลังจากเนี้ยการขึ้นมันก็น่าจะเริ่มเรียกว่าอะไรชะลอแล้วมันคงไม่ ไม่ ไม่พุ่งแบบอย่างนี้ละ เออ มันน่าจะเริ่มเอียงๆอย่างเงี้ย อ่า เหมือนปี สองพันสิบแปด นะ มันน่าจะเริ่มทรงน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ แต่เขาก็คงขึ้นต่อแล้วครับ จนกว่าอัตราเงินเฟ้อมันจะลดลงมาเหลือที่สอง ซึ่งก็คงอีกยาวไกลนะครับ ดังนั้นราคาทองคำมันก็น่าจะเป็นลักษณะขั้นบันไดลงมาหรือ sideway down ลงมาอยู่ ก็มันก็มีจังหวะให้เราเล่นได้ทุกครั้งอย่างเงี้ย ถ้า ถ้าเขาออกข่าวมาว่าขึ้นจุดเจ็ดห้าจริงนะ นะครับ ซึ่งและการเรียกว่าอะไร การขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้มันไม่ได้มีแค่อเมริกาเขาก็ขึ้นกันทั่วโลกนะ ประเทศหลักๆ ยกเว้นประเทศที่มีเรียกว่าอะไรเหตุพิเศษแล้วกัน <laughs> อ่า อย่างรัสเซียหรือจีนตอนนี้เขายังล็อกดาวน์อยู่นะ เออ แบบอยู่ดีก็ เออ ล็อกแล้วล็อกอีก ล็อกแล้วล็อกอีก ก็ไม่รู้เขามี hidden agenda อะไรหรือเปล่านะครับ เออ อาจจะใช้เป็นข้ออ้างในการแบบไม่ขึ้นดอกเบี้ยก็ได้นะครับ เพื่อถ้ากดค่าเงินไว้นะให้มันต่ำก็ยัง คือ คือจีนอ่ะ รายได้เข้ามาจากการส่งออกมาตลอดที่เขาโตมาขนาดนี้ได้เนี่ยในรอบแบบ สิบยี่สิบ ปีหลังมันโตมาจากการส่งออก ถ้าส่งออกแย่แปลว่าอะไรไอ้ จี ดี พี ที่โตแบบ โอ้โห แบบเรียกว่าอะไรอ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ อัพมาตลอดมันอาจจะชะงักได้
จับ
นะครับเออดังนั้นก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งเป็น hidden agenda เขาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆเราดูกลุ่มประเทศสีแดงๆครับเราก็ด้วยนะก็คือแบบทยอยขึ้นดอกเบี้ยแบบไปหมดแล้วนะครับก็มากน้อยต่างกันนะครับเพื่ออะไรเพื่อดึงเงินที่บรรดาแบงก์ชาติของทุกประเทศเขาปั๊มมาในช่วงโควิดเมื่อปี สองพันยี่สิบ ใช่ไหมเออมันชื่อโควิด สิบเก้า ก็จริงแต่มันมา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 ล็อกดาวน์ตอน สองพันยี่สิบแต่ถ้าหลายคนจำกันได้ในช่วงเวลานั้นนะก็แบบลดลดโลกมากเลยนะผมชอบมากเลยตอนนั้น <laughs> โอเค โอเคแต่ก็เออมันก็อ่าทำให้เกิดเรียกว่าอะไรเศรษฐกิจรูปแบบใหม่ๆนะแล้วแบบตอนนั้นคริปโตก็โตแบบคือทุกคนหยุดอยู่บ้านอ่ะเออแล้วแบบได้เงินมาด้วยอ่ะเออโดยเฉพาะแบบกลุ่มประเทศยุโรปกับอเมริกาที่โดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยเขาเขาแจกเลยอ่ะเออแบบโอนเข้าโอนเข้าแบงก์เลยอ่ะเออแน่นอนคนอยู่บ้านเฉยๆแล้วอยู่ดีมีเงินเข้ามาเขาจะทำอะไรอ่ะก็เนี่ยซื้อนู่นนี่นั่นทั่วเต็มไปหมดมันก็ทำให้ราคา asset ต่างๆมันพุ่งขึ้นมานะครับในตอนนั้นซึ่งตอนเนี้ยเขาจะทำกลับกันแล้วเขาจะดึงเงินออกแล้วเพราะเขาเห็นว่าไอ้โควิด คือทุกวันนี้ประเทศไหนไม่มีโควิดเป็นเรื่องแปลกเอางี้ดีกว่า อ่า
อืม
อ่าดังนั้นเขาก็เออมีก็เออก็มีก็มีไปนะคนก็อาจจะมีเรียกว่าอะไรอ่ะผู้ที่พ่ายแพ้ต่อไวรัสแล้วก็ล้มหายตายจากไปอย่างอเมริกานี่ก็ทะลุล้านไปแล้วล้านล้านหลายแสนแล้วด้วยนะนะครับก็เรียกว่าอะไรเขาก็อยู่กับมันได้แล้วเขาก็เอ่อตอนนี้เขากำลังดึงเงินออกนะครับซึ่งวิธีที่เครื่องมือที่แบงก์ชาติเขามีอ่ะมันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างแล้วก็หลักๆก็ดอกเบี้ยนี่แหละนะครับก็ขึ้นดอกพอขึ้นดอกปุ๊บเอ่อบรรดา ธุรกิจต่างๆก็จะมีอุปสรรคมากขึ้นเออหรือมีเรื่องที่ต้องคิดมากขึ้นถ้าคิดจะกู้หรือมาขยายธุรกิจตอนนี้นะครับแล้วคนก็จะมีแรงจูงใจในการเอาเงินไปฝากแบงก์มากขึ้นเพราะความเสี่ยงมันถือว่าต่ำเกือบที่สุดแล้วนะครับโดยเฉพาะพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยเขาถูกจัดอันดับให้แบบใกล้เคียงทองคำเลยนะครับก็อย่างกราฟในสัปดาห์ก่อนๆหน้านี้ที่แสดงให้เห็นว่าอ่ะอันนี้เป็นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับจะเห็นว่าโอ้โหเนี่ยขึ้นแบบ
อืม
มั่นคงมากอ่ะสี่สิบห้าองศาแบบไม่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 หลุดออกมาเลยเกือบจะเป็นเส้นตรงเอียงขึ้นมาเลยอ่ะ นะครับเพราะอะไรก็ก็ถ้าแนวโน้มมันดีแนวโน้มเอ่อดอกเบี้ยมันดีขึ้นอ่ะคนก็จะเอ๊ะฉันจะซื้อทองคำทำไมในเมื่อมันมันไม่ได้ดอกเบี้ยเออแล้วแบบเออเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเหมือนกันนะถูกจัดให้มันอยู่ในกลุ่มสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับทั้งพันธบัตรแล้วก็ทองคำดังนั้นเอ๊ะฉันก็ไปซื้อพันธบัตรไม่ดีกว่าหรออย่างน้อยฉันก็ได้ดอกเบี้ยกลับมาด้วยนะฮะตอนนี้พันธบัตรมันก็เลยพุ่งเอาพุ่งเอานะครับและแน่นอนทองคำก็เลยถูกกดลงมานะครับ ประกอบกับ dollar index ก็มันก็ตามพันธบัตรอเมริกาถ้าคุณคิดจะซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐคุณก็ต้องใช้เงินสกุลสหรัฐถูกไหมครับนะซึ่งที่ผ่านมาก็เนี่ยภาพเดียวกันเลยครับถึงแม้พันธบัตรอาจจะมีแบบย่อลงมานิดนึงไอ้ตอนนั้นที่มันขึ้นดอกตามคาดอะนะเออคนก็เลยแบบเหมือนเทขายออกมาจังหวะนึงอ่ะเออซึ่งจังหวะนี้ที่ทองมันก็มีดีดเล็กๆประมาณสามสิบเหรียญอย่างที่ผมบอกถ้าคืนนี้เฟดเขาออกมาตามคาดจริงก็อาจจะซ้ำรอยเดิมก็ได้นะครับก็อาจจะมีดีดให้เล่นกันประมาณสักสามสิบเหรียญอีกสักรอบหนึ่งก่อนที่มันจะทำนิวโลอีกครั้ง <laughs> นะครับอ่า อ่า ส่วนค่าเงินบาทเรียบร้อยครับ คืออเมริกาไม่ว่าเขาจะขึ้นดอกเท่าไหร่อ่ะเออแต่เรายังไม่ขึ้นอ่ะเราค่าเงินเราไม่รอดอยู่แล้วนะครับ
เรียบร้อย
ยังไงก็ต้อง
อ่อนอ่อนอย่างเดียว
อ่อนเมื่อเช้าเนี้ยสามเจ็ดกว่าแล้ว อันนี้เป็นเป็นภาพกราฟเมื่อวานเมื่อเช้าเนี่ยผมเปิดมาสามเจ็ดกว่า แล้วก็ถ้าดอกขึ้นอีกก็ก็เอ่อใครเคยนับเวฟไหมอ่ะหนึ่งสองสามเออมันมันมันยังไม่จบขาก็ผมว่าจะเห็นสามเจ็ดจุดห้าก็ได้นะครับ
เต็มตัวได้เลย ครับ
ครับก็อันนี้เป็นข่าวดีกับทองคำในประเทศนะเออตอนนี้เรายังบวกอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับต้นปีในขณะที่ทองคำโลกเขาติดลบไปแล้ว <laughs> เพราะอะไรก็เนี่ยเงินบาทเราอ่อนมาขนาดนี้นะครับ แล้วทองคำมันอย่างที่บอกมันเป็นสินค้านำเข้านะครับ เมื่อบาทเราอ่อนเราก็ต้องนำเข้ามาในราคาแพงขึ้นดังนั้น ทองคำในประเทศเราถ้าทองคำโลกลงอ่ะเราจะลงน้อยกว่าเขาต่อให้กลับไปลงเท่าก่อนโควิดเลยอ่ะ เอ่อด้วยบาทที่อ่อนเนี่ยผมว่าไม่น่าหลุด สองหมื่นแปดพัน หรือยังเก่งให้ สองหมื่นเจ็ดพัน อ่ะ คงไม่ต่ำไปกว่านี้นะครับเราก็น่าจะ sideway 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 อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเกิดวิกฤตรอบใหม่แล้วทำให้มันพุ่งมาอย่างนี้ได้อีกมันก็ไม่รู้จะเป็นอะไรอาจจะเป็นโลกใหม่ที่จะในอีกผ่านมาหนึ่งปีแล้วใช่ไหมก็อีกก็อีกสักเก้าหรือแปดปีข้างหน้านะฮะก็ต้องแบบเออก็ต้องถือถือทน sideway กันไปนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอีกแปดปีข้างหน้านี้นะครับ ส่วน ที่เราไม่ต้องทนเลยก็คือคืนนี้นะครับ เวลาตีหนึ่งนะ จะมีการประชุมของเฟดนะครับแล้วก็เนี่ยอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็คาดไว้จะขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้า จาก สองจุดห้า มาเป็น สามจุดสองห้า ซึ่งถ้าเป็นไปตามคาดก็อย่างที่บอกอาจจะเหมือนคราวที่แล้วที่ขึ้นมาตามคาดเหมือนกันแล้วทองก็มันก็เป็นเป็นคลื่นอะมาให้เล่นได้ประมาณสามสิบเหรียญนะครับแต่ถ้าเฟดแบบบ้าเลือดแบบ เกินเลยฉันออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยอะไรประมาณนี้โอ้โหเละ <laughs> เละดังนั้นเออถ้าถ้ายังไม่อยากทำอะไรก็อ่ะรอคืนนี้ผมว่าไม่สายนะเพราะสามสิบเหรียญเราอ่ะเข้าช้าไปหน่อยได้ยี่สิบก็ก็ยังได้อ่ะนะครับมันก็แบบเล่นได้ระดับหนึ่งนะครับแต่เอ่ออย่างอย่างที่ย้ำว่าเอ่อเรากำลังเล่นสวนเทรนอยู่อ่าดังนั้นมันก็ต้องแบ่งเงินเป็นไม้ที่แบบพร้อมพร้อมจะติดหรือพร้อมจะคัดนะครับ โอเคเดี๋ยวอาจจะไปดูภาพกราฟจะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ
นะครับผมโอเคคราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามา เอ่อคุยกันนิดนึงในตัวของราคาเรายังคงมองเหมือนเดิมนะครับก็
อ่าครับ
เอ่อ ต้องต้องบอกว่าเราก็มองลงเหมือนเดิมก็เรามองลงมานานแล้วนะครับก็คือค่อนข้างแบบมองแบบย่อตลอดแหละคราวนี้เอ่อ
ครับ
ในการเทรดนะครับเรายังคงมองคือเรายังมองว่าราคาย่อนะเรายังมองราคาย่อ
ครับ
แต่ว่าทำไม เวลาการซื้อเพราะในการซื้อเนี่ยเราก็ต้องซื้อแบบ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไล่ซื้อไปเรื่อยๆนะครับจะซื้อเก็งกำไรเฉพาะตอนราคาย่อ
อืม ครับ
เร็วๆเท่านั้นเดี๋ยวคืนนี้นะฮะเดี๋ยวก็ดูครับเดี๋ยวเราจะมีเรื่องของ เฟดครับผมก็คิดว่าน่าจะ drop แหละนะครับคราวนี้ การ drop เนี่ยนะครับเดี๋ยวเวลาจะซื้อราคานะครับตัวนี้เป็น daily นะครับตัวนี้เป็น อาร์ เอส ไอ นะครับ Relative Strength Index นะครับนะฮะ ราคานะครับถ้ามีการตก drop ตัวลงมาต่ำกว่า สามสิบ นะครับนะครับใน indicator เขานะฮะแล้วก็คาดการณ์ว่าจะดีดกลับจะเป็นอย่างนี้นะฮะเวลาลงมาปุ๊บนะครับอย่างเช่นนี้นะครับเวลาลงมาเนี่ยนะครับหรือตรงนี้ก็ตามนะมันก็จะเกิดการ
อืม
rebound นะครับเวลา rebound ปุ๊บนะครับแล้วเราก็ขายทำกำไรมากน้อยยังไงก็ตามขายทำกำไรเราไม่เรา คือผมไม่ค่อยแนะนำให้ถือนะตอนนี้
อ่าครับ
trend มัน trend มันแบบ sideway down เลยจริงๆนะครับแล้วเราก็เราก็รู้ๆกัน
ก็อ่าก็อย่างชุดก่อนหน้าที่ อาร์ เอส ไอ มันต่ำสามสิบตอนนั้นน่าจะเป็นตอนนั้นแหละที่ที่เอ่อเฟดเขาขึ้นดอกตามคาดแล้วทองก็ดีดมาประมาณสามสิบเหรียญครับ
ครับครับ
ฮะ
คือเราเราใส่นะครับเราใส่ช่วงที่ตลาดมีการ dip ลงมาเร็วๆนะครับแล้วเข้าซื้อแม้ว่าคืนนี้คือผมเนี่ยมองว่ามันก็ขึ้นดอกเบี้ยอยู่แล้วแหละ
อืม ครับ
ขึ้นมากขึ้นน้อยคงขึ้นแน่ๆแหละนะครับคราวนี้
ครับ
มามองกันในมุมมองของเทคนิคเนี่ย ค่อนข้างจะ จะ ต้องย่อลงไปนะครับต่ำกว่า
อืม
ต่ำกว่า แต่ผมตอนนี้มันหนึ่งหกหกสองใช่ไหมครับผมว่าต้องมี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ลงไปอ่ะ
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ สามสิบ อย่างนี้เลยต้องลงอย่างนั้นแหละนะครับ
ครับ
โอกาสถึงจะมีการดีดกลับมาเร็วๆได้นะครับ
ครับ
ถ้าลงแบบสิบเหรียญนี่เช่นจริงๆผมว่าห้า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบยังน้อยเลยครับผมนะ
ครับ
คือต้องต้องดิฟลงมาเร็วๆนะครับแล้วค่อยเข้าซื้อนะครับส่วนส่วนถ้าราคามีการดีดตัวนะครับดีดตัวขึ้นมาอย่างเช่นคืนนี้อะไรก็ตามที่เขาทำให้เขาดีดตัวมาเข้าใกล้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะตอนนี้อยู่ หก
อ่า
พันหกร้อยหกสิบ
ครับ
แต่ว่าแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ต้องระวังแรงขายก็จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน
อ่าครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรา เราเราเราเน้นเรื่อง เอ่อการเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ
ครับ
ถ้าถ้ามีการ sharp นะครับ sharp เข้าใกล้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หรือต่ำลงมานะครับระดับแบบต่ำ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ลงมานะครับ หกร้อยห้าสิบ ลงมาจริงๆผมมองแบบสามสิบเลยคือ คือเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าตอนนั้นเราอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ กว่าเลยนะ
อ่าครับ
ครับคือเรายังมองเรายังมองแล้วมันต้องลงมาแบบแบบต้องหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับถึงจะแบบค่อยมาคิดว่าจะมาดูกันอีกทีว่าจะซื้อหรือเปล่าเลยตอนนี้ผมมองหกร้อยห้าสิบ
อืมครับ ครับ
หกร้อยสามสิบเลยนะครับ
ครับ
คือถึงจะถึงจะมีโอกาสที่จะแบบซื้อเก็งกำไรได้ด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะเดี๋ยวเบื้องต้นประมาณนี้นะครับเราจะไม่ซื้อในช่วงที่ผมคิดว่านะในในความคอมเมนต์ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าในระหว่างที่ราคาค่อยๆลงเนี่ยเราไม่ต้องซื้อซื้อเฉพาะเช้านะครับหรือขึ้นไปเร็วๆ
อืม
เก้าพันเจ็ดร้อย ก็ขายนะครับ
ครับ
ก็น่าจะเป็นกรอบนี้ไปก่อนนะครับโอเคมันต้นประมาณนี้ครับยังไงเดี๋ยวรอดูข่าวกันนะว่าคืนนี้นะครับก็รอดูครับ
ครับ ครับผม ตีหนึ่งคืนนี้
ครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน
<laughs> อ่า
ลงทุนด้วยครับเรามาระวังแล้วกันนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ